แอบมองเธอ เมื่อยามหลับไหล ดูไรเดียงสาเป็นคนเดิม ยามเธอตื่น ดวงตาสดใส
กลางวันสี่คิงกลางคืนสี่เกียร์นะครับทุกคนไอ้เชี่ยแม่งมาไอ้สัตว์ก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยเราต้องมาเลือกก่อนนะครับว่าทีมเนี่ยมีทีมไหนบ้างเนี่ย ไอ้เชี่ยเทคโนโลยีประชาชน ช่างกลเบอร์นะพล <laughs> อินอินอินทราอาชีวศึกษาก็ก็กนกอาชีวะไอชิบหายแล้ว เลือกไหนดีวะชิบหาย เอ้ยไปบูรณพลแล้วกันนะ สาเหตุที่ผมเลือกบูรณพลก็คือผมไม่มีอะไรหรอกผมแค่ชอบแบบไอเอกบูรณพลอะแม่งเท่ดีนี่มีไม้เบสไม้บนไม้เบสมีมีดดำหญ้าไม้คมแฝกด้วยอือหือแม่งแต่ชื่อนี่เด็กช่างแบบเต็มตัวเลยนี่ทุกคนให้มีแว่นให้ใส่ด้วยทุกคนเดี๋ยวดูดิแบบสวมใส่ได้ด้วย เฮ้ย เอาว่ะ ผมใส่อันนี้เลยกันแม่งเท่ดีมีตัว บี ยู ด้วยเราจะต้องใส่แว่นนะครับทุกคนแต่เราก็มีแว่นอยู่แล้วนะอืมเราใส่ทับแล้วกันแม่งเท่ดี กดชิปเพื่อเป็นการวิ่งครับทุกคนแบบแม่งทำมาดีอยู่นะ เนี่ยมีไม้เบสบอลนะฮะเอาไว้ตีคนเหี้ย ประชาชนไม่มาบุกครับทุกคน ประชาชนมันมาบุก เราก็ต้องตีมันนะครับทุกคน ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่แม่งทำเพื่อนกูทำเพื่อนกูทำเพื่อนกูมาดิ มาดิ ได้หมด ใส่เดียวได้หมดมึงด้วยกูไม่ได้มาช่วยมึงหรอกกูมาซ้ำมาซ้ำไอ้เชี่ยนอนจับไข่ตัวเองเลยเนี่ยฉากเนี้ยแหละมีอินก็ต้องมีรูแปงแค่
ไอ้เฮียมีอินเนี่ยก็ต้องมีรูแปง
ใช่ครับผมอยู่บูรณพลเนี่ย แม่ไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย เฮ้ยโจโจอินทระโจอินทระโจอินทระเหรอโจอินทระเหรอโจอินทระมึงก็ตีกันอยู่นั่นแหละมัน safe zone ไอ้เชี่ยนี่ใส่ชุดนอนชุด ชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนเหี้ยนี่ทรงช่างเลยนะเนี่ยแบบใส่หมวกกันน็อกด้วยเดินตามเดินตามไอ้เชี่ยมันจะวิ่งไปไหนของมันวะหลอนยาป่ะวะเฮ้ยใครอะ เจ๊คาตานะทุกคน เดี๋ยวผมซื้อเลยนี่โอ้ยเหี้ยเด็กช่างแบบเต็มรูปแบบทุกคนเอาดิตัวหลุดเจอตัวหลุดเจอตัวหลุด ตัวหลุดต้องเอาสักหน่อยอุ้ยเหี้ยฟันทีเดียวตายเลย กูฟันหรือเพื่อนฟันวะ นี่อ่ะเฮ้ยแรงแรงทุกคน คาตานะแม่งแรงว่ะแม่งจะลอกกูไปโรงเรียนมันบางวัน อ่าจริงด้วย แม่งแอบอยู่ตัวหนึ่ง หัวหมอ หัวหมอเดี๋ยวกูปอกกล้วยให้มา มาหยุดดิเดี๋ยวกูปอกกล้วยให้มา กล้วยสดๆเลยเนี่ยเพิ่งสุกด้วย อีอีหนีหนีครับหนีหนีขึ้นสะพานลอยเป็นไงเชื่อเด็กช่างตัวจริงเนี่ย เด็กช่างตัวจริงเขาไม่กลัว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไม่กลัวเดี๋ยวกูปอกกล้วยให้มา กล้วยมันเพิ่งสุกด้วยเนี่ยอุ้ยเชี่ยแม่งหันมาแม่งหันมาเอาไม้เป็นบอลตีผม เดี๋ยวกูปอกกล้วยให้เดี๋ยวกูปอกกล้วยให้เดี๋ยวกูปอกกล้วยให้นี่ไงก็กูบอกแล้วเดี๋ยวกูปอกกล้วยให้นี่เดี๋ยวกูไอ้เชี่ย อะไรวะกล้วยกล้วยหอม เอาไอ้เชี่ยกล้วยหอมตกมาตายเฉยเลย <laughs> ไปแล้วครับเอาเฮ้ย ตาย อุ้ย เจี๊ยแม่งยิงกันเต็มเลยอะ ใครเข้ามาหน้าโรงเรียนเราตายใช่ปะวะ เชี่ยก็ไปดิลุยดิเอาดิเอาไปดิหวานแล้วแหวงกันไปดิ หวานแล้วแหวงกันไปดิเชี่ยตาย ทุกคนครับก่อนจะกลับบ้านครับต้องไหว้องค์พ่อกันนะครับ ในแผนกช่างก่อสร้างนะครับ อุ้ยโหมีชุดอินแบบหลายเวอร์ชันมากครับทุกคน อืมไอชุดอินมันก็ต้องแบบ มีรูปช้างไหมเออ อ่าเท่เลยฮะแต่ผมผมว่าเอาธรรมดาดีกว่าธรรมดาเอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาแบบช้างดีกว่าเคลียร์เรื่องมากนะมึงอะ เย็ดเคอินทระสามเก้าอ่ะไอ้เหี้ยพวกมึงนี่เด็กอนาคตของชาติเลยเนี่ย เอ๊ะตรงนี้มันขายอะไรวะเดี๋ยวเข้าไปดูดิเชี่ยขายยาวเนี่ย เฮ้ยมีดผ่าแตงว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแปดร้อยเก้าสิบกูมีแค่สามร้อยหกสิบเอง กาหนก พี เอส ไอ้เหี้ยชื่อแม่ง กูรู้เลยเหี้ยดูโฟคิงจบมาแล้วมาตั้งเนี่ย แม่งตีกันยับครับทุกคนตีกันยับ โคตรเอาไอ้เหี้ยตายฮะ <laughs> โอเค เฮ้ยแม่งล่อเราเข้าไปโรงเรียนครับทุกคน ล่อกูเหรอไอ้เชี่ยพวกหัวหมอตายซะ ตายคาโรงเรียนซะมึงอ่ะ ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ยแม่งออกมาจากโรงเรียนแล้ว ออกมาเหรอฮะ ฮะถือว่าเองใจกล้าดีต้องพิมพ์สักหน่อยแหละ โรงเรียน กะโหลก โรงเรียนกะโหลกครับทุกคนโรงเรียนกะโหลกนี่ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์แบบโยโย่มาโหนะฮะออกมาดิ วะ ออกมาดิวะพวกใจปลาซิว พวกใจปลาซิวนะคุยอะไร อนาคตเด็กช่างอนาคตเด็กไทย ครับไปแล้วครับอุ้ยกูตายเลยครับกูตายแล้วครับเฮ้ยเชี่ยแม่งขาดโค้งมาอุ้ยเหี้ยประชาชื่นเต็มเลย สงสัยจะเก็บกดครับทุกคนเก็บกดแล้วมึงอะทำเพื่อนกูทำเพื่อนกูกูหนีแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวเดี๋ยวกูเองเพื่อนกูมาแล้ว ไอ้สัตว์ ทำเพื่อนกู ไปแล้วจ้า เว้ยเลย เว้ยเลยไอ้สัตว์ เออดีมากเพื่อนสวย แต่งตัวให้มันเหมือนช่างหน่อยแต่ว่าไอ้เหี้ยแต่งตัวส้นตีนอะไรเนี่ยหมายถึงกูเนี่ย